สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ อยู่กับอุ๋ย เช้านี้ที่ดอยหลวง <laughs> อุ๋ยนอนนี่ดอยหลวง ครับ วันนี้ทำกับข้าวเลี้ยงอุ๋ยกันนะครับ เน้อ นี่ปลาบู่นะครับ ที่เราได้มาแต่คืน ที่ไปจ้องเบ็ดกันมา
จะได้ปลาไก่เนาะ
ขอเบ็ดมันบ่ค่อยดี เปลี่ยน มา เดี๋ยวจะต้มนะครับ อันนี้หุงข้าวไว้ละเนาะ กินข้าวไว้พ่อง แต่ถ้าควัดเพื่อตั้งหลังมันตำไว้หัวเจ้าละ ตื่นมาก็เอาละ ขนาดนักอะ มาเออ
เดี๋ยว
นี่ต้ม วันนี้เราจะเนี่ยสูตรต้มยำนะครับ ใส่เกลือลงไปก่อน ข่าจะไคร้อย่างนี้นะครับ หอมขาว
แดง
หอมแดง ใบมะกรูด ข่า ขิง ต้มรอเครื่อง น้ำมันฮ้อนก่อนนะครับเนาะ ไฟป่านะครับ พริกขี้หนูทุบ
ไอ้ยันสาวไปเนี่ยนะ ใจกล้า
อันนี้ป้าเปิ้นก็เอาของนะครับ มาส่ง พอดีทีมงานดอยหลวงเขาเนี่ยสั่งกันนะครับ สั่งส่งตังนอกมันยากเนาะ มันเปิ้นส่งมันบ่มีกล่องใส่
โปรโมท โปรโมท
<laughs> ครับ คุมใส่ป๋า แค่ผิวไหม้นะครับ ทำ แล้วก็ตังบนก็เป็นตอก แข็งแรงนะครับ นี่
เขียว
ฝาเขียวนิดหน่อย มีสูตรออกจะออกกลางๆหน่อย สูตรสุโขทัย
หอมละ
ครับ น้ำเดือดนะครับ ป๋าฝีมืออุ๋ยครัวละ
โอ้
ต้องกลนมันนะครับ เนื้อมันจะขาวนะครับ กดๆลงได้เป็นหยัง
บอกเปิ้นว่าบ่ต้องกลน
กด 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 นี่คือกด บ่ใช่กลน โอ้ ชอบเสียงอุ๋ยนี่
ใช่ พูดถึง นึกว่าจะกลน
เจ้ามาก็เอาแล้วเหรอ
โอ้ ยังไม่ได้กินเลย
อู้ อุ๋ย อาการขนาดนี้ถ้าบ่กินนี่ เตะปากเด้อ เอ้า แต๊ มาเด้อ ขึ้นบกแล้วบกประจ๋ำ ใส่มะขามเปียกลงไปตัวนึงนะครับ จะได้ส้มๆหวานๆ
ก็มีอะไรด้วยนะ
อุ้ย แบบผักส้มป่อยนี่เหมือนผักปูหญ้าของมันว่าเถอะ
คล้ายๆ คล้ายๆ
เห็นไหม น่า น้ำก็เดือดอยู่นะครับ ใส่มะเขือส้มไปก่อน อันเดี๋ยวป๋ามันจะเละนะครับเนาะ เพราะป๋านี่เดี๋ยวก็เดี๋ยวสุกแล้วนะครับ อันนี้ต้มมาจัดมัน เนี่ยครับ คืนว่าจะทำมันกิ๋นตี้อันหนองหางปง ดีว่ามันพร้อม ได้ป๋าดึก ใส่รสดีนิดหน่อย ป๋ามันน่าจะสุกแล้ว เปื่อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะยกออกก่อนนะครับ เพื่อเดี๋ยวเขาจะเอาพริกพวกหอมแดงนะครับ หอมขาวมาคั่วนะครับ
เฮ้ย ตัว
ส่วนนี้เราจะคั่วนะครับ มีหอมแดง ขมิ้น หอมขาวนะครับ หอมแดงต้องซอยนะครับ หอมขาวตุ๊บนะครับเนาะ ทีนี้มันอย่างคือพริกแห้งนะครับ พริกแห้งคั่ว คั่วให้มันเกรียมๆ ไหม้ๆ หน่อยนะครับ อ่ะ อุ๋ยมาก้นนี่กันมั้ง จ้างเหรอ ฮะ อีก มันดำๆ หน่อยๆ เกรียมๆ หน่อยๆ
ของเขา
นี่ต้องเอาเบียร์ปะทะมา ไอ้เบียร์ผมบ่ใจ้มักอย่างอี้ มักเหล้าอย่างอี้
ไหน
น้อย เอ้ย น้อย เกรียมหน่อย
ห่อนมือ
โอเค เอาใส่จานไว้ ต่อไปพริกแห้ง โอ้
โดด พอแล้วเนาะ ไหม้ก่อนนะ พอ พอนะ
โอเค อ่ะ ต่อไปตำครับ พริกเอากึ่งเดียวนะอุ๋ย เอาละ เอาละ
ตำพริกก่อน
เอาตำมันจะเลือกนะอุ๋ยเนอะ ตำให้สักประมาณ
โอ้
80 เปอร์เซ็นต์
ตำหลำเนี่ยเนาะ
เอาพุ่นใส่ตัว หอมแดง หอมขาวตี้เฮาคั่วไว้ ขมิ้น
ครับ ถ้าสดชื่น
มันก็พออุ๋ยวะนี่จุ้ย ปิ เหมือนเดิม การตำน้ำพริก เนาะ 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 ต่อไปเราจะเอาพริกตี้อุ๋ยตำไว้นะครับ คั่วน้ำมันให้หน่อยนะครับ น้ำมันให้นักหน่อย เพิ่มความหอมของต้มป๋า ล้างครก โอเคครับ เราจะเอาหม้อตี้ต้มไว้นะครับ กลับมาตั้งก่อนนะครับ เอาเลย เราน้ำเดือดกำนะครับ แล้วค่อยเอาเครื่องตี้เฮาคั่วนะครับ ใส่ลงไป น้ำเริ่มจะเดือดแล้ว ใส่ลงไปเลยนะครับ งามไหม สีสันมันหน่อย ครับ ปรุงเลยตรงนี้ ผงนัว ใส่หลายลำหลาย พริกฝรั่งครับ นี่แมงลักหรือกลมก่อบ้านเฮาเนี่ยเนาะครับ ความหอม แก๊ส ป๋าจะเละแล้วนะครับ พริกแห้งตี้คั่วไว้ครับ ใส่ไปด้วยสักหน่อย พริกเผ็ด ขาดบ่ได้คือมะนาวนะครับ คืนว่ากะว่าจะอั้นทำหม้อไฟหื้ออุ๋ยกิ๋น พอดีมันได้ค่ำไปหน่อย ได้ดึกไปหน่อย ป๋า มันดูอุ๋ยมันใค่หลับ แอลกอฮอล์ล้ำไปหน่อย อุ๋ยเน่อ เตรียมถ้วยมา เดี๋ยวตักกิ๋นข้าวก่อนละ เดี๋ยวไอ้เบียร์คงจะมาถึงละ ข้าวหุงก็หุงให้อุ๋ยเรียบร้อยละ ข้าวอิ่มๆ วันนี้ โอ้ เข้มข้นนะครับ เดี๋ยวตักข้าวหุงอุ๋ย ปกติเหรอ นี่นะ ต้มไม่เมินนะ มันจะเละนะครับ มาเน้อ มาเน้อครับ เน้อ กินข้าวด้วยกันนะครับ หมดอุ๋ยเนาะ ต้มยำปลา ถ้าเป็นแมลงเนี่ยต้องมีหม้อไฟมันถึงจะเหมาะ
อุ่นๆ ไปเลยเนาะ
กินข้าวให้พ่อง เนื้อหวานหวาน ตรงนี้ก็ฝั่งไก่นะครับ จอมเบ็ดมัน ปลาบู่ เนื้อมันดี เดี๋ยวมันจะปิดบ่อแล้ว มีโอกาสแล้ว อุ๋ยกินข้าวได้ก็ดีใจละ
โอเคครับ เป็นไปแล้ว
เป็นไปหมด
พอแล้ว
หืม
พอแล้ว
ยังพอ
เรา
แต่ต้นมา
ใช่ พอแล้ว
แม่นี่กินเจอะ
กินเจ
ได้ อุ้ยนวลกินเจวะนี่
มันวันศีลวันพระวันศีลใหญ่
เนาะ แล้วของรสชาติ
สุดยอดครับ
เอาขนาดไหน
ให้มันเข้มข้นขนาดไหน
เอาขนาดไหน มันกินนั่นเลย
ครับ
ไปป่าทั้งนัก นี่กินข้าวกับน้ำ เนี่ยว่าบ่กิน
เพราะอะหยัง
เนี่ยอย่างมืออย่างก้มถูกละอุ้ย
ใช่ มันคืออย่างนี้
FC ว่าคิดถึงอุ๋ยวะ มาก็เป็นอย่างเอี้ยเนาะ <laughs> สไตล์เก่า
จะได้ลักษณะผมคนคือเก่า
น้องยังเก่า น้ำจานนะอุ๋ยเนอะ
พอแล้ว
กินข้าวแล้ว กินข้าวแล้วก็อาบน้ำเนี่ย
กินข้าวกับแมวดม อิ่มเลยอุ๋ย
กินแล้วครับ
จานเดียวนี่จานที่สองนะครับ จะเรียกกันนานมาได้
ก็ยังว่า
สุดยอด อิ่ม ลำแต่ต้มๆ ธรรมดาเนาะ ต้มยำมันได้รสชาติ ความเผ็ดความหยังเลย
เพราะว่านะ ผมว่าสบาย
ถึงแล้ว เซียนเล็ก เขาอุ๋ยย่างเนาะ เขาก็กินเตื้อ มา กินข้าวพอดี ข้าวหุงเลยนี่สักจาน ข้าวเหนียวหวาน
โอ้ ไปกินยังนักวะ จาน
หม้อ สูตรโขไทยนะบ่ะ ยำกบอย่างนะ เป็นแค่อย่างกินก็ว่ากบ ผัดกบสูตรสุโขทัยของไอ้เซียนเล็กที่มันได้กินเนี่ยเนอะ ได้เหรอ ให้ว่าจับมันเนาะ นมหนาว น้ำปลามีหั่นน่ะ หนาว
จิบได้ก่อ
นั่นกะ หั่นนะ พานะ ให้มันหมดแล้วนะ เออ นะ เกียร์เติมน้ำเข้าไป
การไปเอาวังเขียว
จะได้อะ
เขาขุดทรายอะ หนุ่มเจ้า เจ้าหนุ่มเจ้ารถมาโค้ไว้ ที่หันเขาเอารถนั้นสู้
เขามันแตกขึ้นนะเนาะ <laughs> ยุบวงยุบเล็กอะ หากำเดียว
ผมไปฮู้หยังว่า
แล้วไผป้ามาส่งเนี่ยเกิน
หน้าหยังวะ
ซักเหมือนกัน
หน้าเลินนะ เออ แม่นมันขับรถเวฟสีแดงนั่นไงวะ เฮ้ย
ขนาดอะ
อุดีกะ อุดีแต่น้ำพริก
ผมเป็นคนตำ
เรียกว่าล้ำขนาดสุดนี่
ใส่
ปลาบู่ ปลาลิมเนาะ ปลานิล
ดู
อย่างเงี้ยได้หมดอะ
อันเดียวกันหมด
สูตรเดียวกันเลยนะ
เดี๋ยวไปเอาปลา
ปลาข้าวทำไมเหมาะ ปลาข้าวปลากดนี่อีเลย
เคยหาเขาเจ้านุ่มมันอยู่
มันจะมีกี่นี่ก่อ เดี๋ยวผมเบี้ยมาติดใส่เนี่ยนะ ติดไฟบ้าน มากำเดียว ไปได้ไหมอุ้ย กับข้าวมื้อนี้
สุดยอดครับ ฝีมือไผตำครับ
ฝีมือ ได้แล้วเนาะ เดี๋ยวหน้าได้ปรากฏหน่อย เดี๋ยวเนี้ยให้กิน เนี่ย สูตรเนี้ย
แต่มันมีปัญหาอู้กั๋นเรื่องเพลง อู้บ่ฮู้เรื่องนี้
ครับ ก็เรียกหนึ่งเมนูนะครับ แนะนำ FC นี่ อุ๋ยก็มาแอ่วตั้งแต่ตะวาแล้วนะครับ ตั้งจอมเบ็ดกั๋นแล้วก็
วันนี้ได้ป๋ามา นอนนี่หวันเนาะ
แม่นอน
อ่ะ ก็บอกว่าเปลี่ยนชุดเดียว
ออกมา ใส่เสื้อไอ้ก็ได้ดู
เสื้อตี้มีเตียวหมี
โอ้โห ไอ้สมดีมันเย็นเนาะ
โอเคนะครับ ใครชอบบรรยากาศกับข้าวเมืองๆ นี่นะ อันนี้ออกไทยๆ หน่อยเนาะ กลางๆ หน่อย สุโขทัย ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ กดหัวมือกิ๊กเข้าไป แล้วกดซับสไครบ์นะครับ หรือกดติดตามมาด้วยนะครับ ในคลิปหน้า ปาไปตางใดแหมก็คอยติดตาม เบียร์มาต้องกำนะ ในป้าอุ๋ยตั้งเดียวเนี่ย
ก็ยังว่าเนาะ เนี่ยไฟ
เออ มาทำไฟ
ออกจ้า จ้า
ออกตัวจ้า โทรตั้งแต่ มันแข็ง 8 โมงเกิ่งอะ เดี๋ยวนี้
มันแข็ง มันกัก
เตี้ยงแล้วยังมาถึงตั้มเดียวบ้านอยู่นี่ไหน โอเคครับ คลิปหน้าครับ ปะกั๋นใหม่เน่อ อุ๋ยกลับมากี่โมงนี่
บ่กลับ
โอ้
นอนนี่
ตายแล้ว โอเคครับ คลิปหน้าปะกั๋นใหม่นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม
นอนนี่